เรื่องเล่าเช้าเน็ตจากตะ Kong Bongตื้นครับท่าท่าท่า พระพิฆเนศพร้อมพระคาถาบูชาบางตอนครับท่าท่า องค์พระพิฆเนศมหาเทพที่ผู้คนทุกชั้นวรรณะต่างเคารพนับถือบูชาเป็นที่พึ่งทางใจให้ทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติทุกภาษาล่ะครับ ก่อนอื่นตะ Kong Bongตื้นใครขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสืออภินิหารศักดิ์สิทธิ์และก็ขอขอบคุณท่านผู้ที่ใช้นามปากกาว่าภัทรลักษณ์มาณโอกาสนี้ ตะก้องใครขอนำข้อมูลบางส่วนบางตอนมาเรียบเรียงเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รู้กันต่อล่ะครับจ้า พระพิฆเนศนี่เป็นมหาเทพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับที่มีผู้เคารพศรัทธานับถือจำนวนมากล่ะครับมีชื่อเรียกแล้วก็เขียนแตกต่างกันไปเป็นต้นว่าพระพิฆเนศ พระคเนศ พระพิฆเนศวร พระวิฆเนศวรเป็นต้นล่ะครับ พระพิฆเนศนี่เป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญา เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งความรู้ผู้มีปัญญาเป็นเลิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งทางด้านศิลปวิทยาการต่างๆล่ะครับท่านผู้ฟัง พระพิฆเนศนี่ท่านเป็นมหาเทพบนสวงสวรรค์รูปกายนี่เป็นมนุษย์หากแต่พระเศียรท่านเป็นช้างมีพระกรมากกว่าสองกรขึ้นไปล่ะครับแต่ละพระกรก็ถือศัสตราวุธแตกต่างกันไปในแต่ละปางประกอบด้วยงาช้างซึ่งงาของพระองค์นี่หักนะครับ บ่วงบาศเอ่ย ขวานเอ่ยขนมเอ่ยเป็นต้น และท่านก็มีหนูเป็นพาหนะล่ะครับท่านผู้ฟัง ตามตำนานเขาบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งพระแม่อุมาเทวีเนี่ยท่านเสด็จประทับอยู่บนเบื้องบนในพระราชฐาน มีอยู่วันหนึ่งท่านปรารถนาจะสรงน้ำให้มีความสุข และก็ไม่ปรารถนาจะให้ผู้ใดไปรบกวนขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอยู่ว่างั้นเถอะ ท่านก็จึงได้มีบัญชารับสั่งให้โคนนทิซึ่งเป็นพาหนะของพระศิวะเฝ้าอยู่หน้าประตู และก็ห้ามมิให้ใครลุกล้ำเข้าไปในขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอย่างมีความสุข แต่แล้วพระศิวะ ก็ได้ก้าวเข้าไปถึงชั้นใน ซึ่งเป็นเหตุที่พระแม่อุมาเทวี ตกใจครับ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรพระศิวะหรอก ต่อมาพระนางก็จึงคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงดีถึงจะไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนได้ ที่พระศิวะท่านเข้าไปได้นั้นก็เพราะว่าโคนนทินั้นเป็นพาหนะของพระศิวะ ก็จึงไม่สามารถขัดขืนได้ว่างั้นเถอะ ตรองไปตรองมาท่านก็คิดขึ้นมาได้โดยพระนางได้นำเอาเหงื่อไคลของตนเองมารวบรวมแล้วก็ปั้นขึ้นเป็นเด็กน้อยน่ารักอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็เนรมิตให้มีชีวิตชีวาขึ้นพร้อมกับตั้งชื่อเด็กน้อยนั้นว่าพระพิฆเนศครับท่าน แล้วก็สั่งให้พระพิฆเนศเฝ้าเขตพระราชฐานเวลาที่พระนางสรงน้ำ ต่อมาครั้นพระศิวะเดินทางหวังจะเข้าไปหาพระแม่อุมาเทวี กลับไม่เจอโคนนทิเฝ้าประตูเหมือนเดิมล่ะครับแต่ครั้งนี้กลับเป็นเด็กน้อยน่ารักลูกใครก็ไม่รู้ พระศิวะจะเข้าก็เข้าไม่ได้ด้วยความที่พระพิฆเนศท่านเป็นโอรสของพระศิวะและองค์พระแม่อุมาเทวีมหาเทพบนสวงสวรรค์ทั้งสองพระองค์ พระพิฆเนศก็จึงมีฤทธิ์มากมายมหาศาล ถึงแม้ว่าพระศิวะจะส่งเทวดาที่มีฤทธิ์มากมายเพียงใดก็ตามมาสู้รบก็แพ้กลับไปทุกคนทุกองค์ ท่านจึงต้องลงมือด้วยพระองค์เอง แล้วพระศิวะก็ปล่อยจากไป ด้วยแรงอิทธิฤทธิ์แห่งมหาเทพจากนั้นก็ตัดคอของพระพิฆเนศโอรสของพระองค์เองขาดลงครับ ด้วยฤทธานุภาพเป็นความโกรธของพระศิวะเนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนไปทั้งสามโลกสามภพ บัลลังก์แห่งพระพรหมบนสวงสวรรค์ก็ร้อนรุ่มดุจดังมีเพลิงเผาไหม้แทบจะอยู่กันไม่ได้ แม้แต่เมืองบาดาลแห่งองค์พระนารายณ์เองก็ไม่เป็นสุข มหาเทพทั้งหลายต่างก็เร่งเดินทางมาดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายพระแม่อุมาเทวีเมื่อทราบว่าลูกน้อยคอขาดแล้ว ก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจมาก อันวฤทธิ์แห่งพระศิวะเนี่ยนะครับเมื่อปรากฏแก่ผู้ใดแล้วก็ไม่มีทางที่จะย้อนคืนกลับได้แล้วครับ ไม่สามารถที่จะต่อหัวของพระพิฆเนศลูกน้อยได้ พระศิวะสุดเสียใจครับเมื่อรู้ว่าพระพิฆเนศคือลูกน้อยของพระองค์เอง ท่านก็จึงได้รับสั่งให้เหล่าเทวดาทั้งหลายเดินทางไปทางทิศตะวันออกและก็ให้เสาะแสวงหาศีรษะของเด็กที่เกิดใหม่ แต่ท่านก็มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นศีรษะของเด็กที่แม่นอนหันหลังให้เท่านั้น หมายถึงว่าแม่ไม่รักว่างั้นเนอะ แต่ครั้นเมื่อเทพพยดาไปเสาะหาตามที่พระศิวะสั่งก็ไม่มีครับ แต่ละคนแต่ละคู่เด็กๆล้วนแต่มีแม่นอนกอดหันหน้ากอดลูก นั่นมันย่อมหมายความว่าแม่ทุกๆคนบนโลกใบนี้ ย่อมจะรักลูกตัวเองทนุถนอมลูกตัวเองแม้แต่ยามหลับยามนอนก็ต้องนอนกอดลูกตัวเองล่ะครับ เทพยดาทั้งหมดก็กลับมาทูลพระศิวะว่าหาไม่ได้ไม่มีเลย เวลาก็ยิ่งใกล้ค่ำลงก็ยังหาไม่ได้ พระศิวะก็ได้ให้กลับไปหาใหม่ให้ได้เพราะเวลามันจำกัดเข้ามาแล้วมันเร่งมาเรื่อยๆในที่สุดเหล่าเทวดาก็ได้ไปพบกับแม่ช้างกับลูกช้างคู่หนึ่ง นอนหันหลังให้กันอยู่ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็ด้วยว่าลูกช้างน้อยเกิดมาก็ได้เสียชีวิตไปได้ไม่นานนี่เอง แม่ช้าง ก็สุดเศร้าโศกเสียใจอาลัยลูกรักของเธอ เธอไม่อาจจะทนเห็นหน้าลูกน้อย ไอ้ครั้นจะทิ้งลูกจากไปก็สงสาร เธอจึงได้แต่นอนหันหลังให้ลูกอยู่ไกลๆ เหล่าเทพยดาไม่รู้จะทำยังไงครับก็จึงได้นำเอาหัวของลูกช้างน้อยไปให้พระศิวะ ฝ่ายพระศิวะท่านก็โกรธมากครับที่เหล่าเทวดานำเอาศีรษะลูกช้างมาถวายแทนที่จะเป็นศีรษะของเด็กน้อย แต่ตอนนั้นเวลามันก็จำกัดเวลามันไม่คอยท่าใครล่ะครับท่าน ท่านก็จึงจำเป็นต้องนำศีรษะช้างน้อยต่อให้ลูกรัก ด้วยเหตุนี้แหละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพระพิฆเนศท่านจึงมีรูปกายที่แตกต่างจากมหาเทพทั่วๆไป คือท่านมีรูปกายเป็นมนุษย์แต่มีพระเศียรเป็นช้างล่ะครับท่าน เชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการทั้งมวล พระองค์ทรงอยู่ในฐานะบรมครูผู้ที่ร่ำเรียนศาสตร์ด้านศิลปะทุกแขนง เป็นเทพเจ้าองค์สำคัญในการประกอบพิธีต่างๆในศาสนาพราหมณ์ เป็นเทพเจ้าที่ต้องเอ่ยพระนามของท่านก่อนที่จะเริ่มพิธีใดๆก็ตาม ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นมหาเทพแห่งความสำเร็จ ทรงอยู่ในฐานะเทพที่จะช่วยปัดเป่าอุปสรรคขวากหนามต่างๆ มีรูปกายเป็นมนุษย์อ้วนเตี้ยสมบูรณ์ มีศีรษะเป็นช้าง ในขณะที่งาท่านมีเพียงข้างเดียวครับ มีรูปกายสีแดง มีพระหัตถ์อย่างน้อยสี่พระกรขึ้นไป แต่ละพระหัตถ์ก็จะถือสิ่งของที่แตกต่างกันไปเช่นถืองาช้างบ้าง ถือขันน้ำมนต์ที่ทำมาจากกะโหลกศีรษะของมนุษย์บ้าง ถืออาวุธที่เป็นตรี แล้วก็ถือบ่วงบาศ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ในปัจจุบันครับท่านผู้ฟัง เขาบอกว่าวันที่เหมาะสำหรับการบูชาพระพิฆเนศนั้นก็คือวันขึ้นสี่ค่ำแล้วก็แรมสี่ค่ำของทุกๆเดือน ด้วยการนำสิ่งของต่างๆมาถวายท่านประกอบด้วยผลไม้นานาชนิด อาทิเช่นมะพร้าว น้ำนมสด รวมทั้งขนมหวานชนิดต่างๆ เพราะเชื่อว่าเป็นที่โปรดปรานของท่าน โดยทั่วไปสิ่งของที่จะนำมาประกอบการบูชาพระพิฆเนศนั้น มีดังนี้ครับ ฟังกันไว้ หนึ่ง พวงมาลัยที่ทำจากดอกดาวเรือง ความหมายก็คือความรุ่งเรือง ชื่อของดอกไม้ คล้ายๆกับแม่ คือพระแม่อุมาเทวีก็ใช้ดอกดาวเรืองสักการะเช่นกัน สอง ผลไม้ต่างๆ ที่สำคัญก็คือกล้วยและก็อ้อย ความเชื่อที่ว่าเป็นอาหารของช้าง นอกจากนี้ก็ใช้ผลไม้ที่เป็นมงคลต่างๆ ตามสะดวกได้ว่างั้นนะครับ สาม นมครับ ซึ่งอาจจะเป็นนมสด นมเปรี้ยวหรือนมจืดนมหวานก็ได้ สี่ ธูปหอมหรือกำยานที่ใช้สำหรับจุดมีกลิ่นหอมรันจวนดุจบรรยากาศแห่งสวงสวรรค์ ห้า ขนมหวานต่างๆครับ ยิ่งหากเป็นขนมโมทกะ โมทกะนี่น่าจะเป็นขนมของทางอินเดียเขาหน่อยล่ะครับ ยิ่งดี ด้วยตำนานเขากล่าวไว้ว่าขนมเนี่ยพระพิฆเนศท่านโปรดปรานอย่างมาก แต่หากไม่สะดวกก็จัดหาขนมอะไรก็ได้ แต่มีข้อแม้นะครับ ไม่ควรที่จะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ปะปนอยู่ด้วย เช่นว่าขนมไทยประเภททองหยิบทองหยอดฝอยทองเป็นต้น เพราะขนมพวกนี้มีส่วนผสมของไข่อยู่ด้วยล่ะครับ หก บูชาด้วยน้ำเปล่าครับ สิ่งของดังกล่าวข้างต้นเนี่ยเป็นเพียงสิ่งของเล็กๆเท่านั้นนะครับ หากว่าผู้ที่บูชา ท่านสามารถจะนำถวายมากกว่านี้ได้ก็ไม่ว่ากัน ตากล้องบ้องตื่นเองก็นับถือบูชาองค์ปู่พระพิฆเนศอยู่เหมือนกันนะขอรับ ตากล้องมีบูชาอยู่สองปาง แล้วก็มีคาถาบูชาอยู่สองคาถา จำเอาไว้ครับท่านผู้ฟัง จะบูชาพระพิฆเนศต้องมีคาถานะครับ เอาปากกามาจดเอาไว้ครับทุกท่าน ฟังนะครับ จะบอกให้ คาถาแรกเขาบอกว่า โอมสีคเนสยนมะ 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 ท่องวนไปสามจบหรือท่านจะเอาเจ็ดจบเก้าจบตามสะดวกล่ะครับ ส่วนคาถาที่สองเขาท่องว่า โอมสีสิทธิคณปติยนะมหา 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 ท่องวนสามจบเจ็ดจบหรือจะเอาเก้าจบตามสะดวกล่ะครับ เมื่อไหว้หรือท่องเสร็จ ก็อธิษฐานให้ท่านคุ้มครองปกป้องให้ประสบแต่โชคดีมีความสุข แล้วท่านก็จะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยพระบารมีขององค์พระพิฆเนศล่ะครับท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดโดยบุญมาพันดวงครับท่านสวัสดี